สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและเคารพทุกๆท่านเลยนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะขอรับก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะขอรับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาทุนนะฮะไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าสุง ซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าสุงในช่วงงานกฐินประจำปี สองห้าหกห้า นั่นก็คือวันที่ สิบห้า และ สิบหก เดือนตุลาคมปี สองห้าหกห้า ที่จะถึงนี้นะครับพ่อพราหมณ์ก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องฮะของพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ ครับอันมีพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงนะฮะแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าขนุนนะฮะมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและเคารพ ทั้งหลายที่มีความศรัทธาในคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพอานุภาพของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดา นางฟ้าทั่วทั้งสากลพิภพอันมีคุณพระพุทธเจ้าเป็นประธาน นะฮะได้นิมนต์อัญเชิญวัตถุมงคลไปเป็นที่พึ่งทางใจนะ ทุกวันนี้ก็สารพัดสารพันภัยฮะในโลกนี้เนาะเรียกว่ากาลิยุค นะไม่ว่าจะเป็น เรื่องสารพัดโรคระบาดนะฮะยุคข้าวยากหมากแพงฮะยุคเงินเฟ้อ นะฮะยุค สงครามนะฮะแล้วก็ ภัยธรรมชาติต่างๆนานาซึ่งส่งผลกระทบแก่วิถีชีวิตของชาวโลกโดยตรงนะฮะพระเครื่องในวันนี้เป็นพระเครื่อง อ่าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิราชกาญจนธรรมนะฮะท่านไปพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้านะฮะเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พระเครื่องรุ่นนี้ท่านออกวัดศรีแยกเจริญพรนะฮะ ออกอยู่วัดศรีแยกเจริญพรแล้วก็ เป็นพระเครื่องที่ ทำขึ้นมาในกรณีพิเศษนะฮะนั่นก็คือพระเดชพระคุณเจ้าคุณเทพท่านต้องการที่จะ หาปัจจัยไปสมทบทุนในการบูรณะศาลานะฮะที่ที่วัดของท่านนะฮะวัดศรีแยกเจริญพรฮะท่านก็เลยจัดทำพิธีสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะฮะสร้างไม่เยอะฮะเหรียญรุ่นนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่หลิว อ่า หลวงปู่หลิวแล้วก็ หน้า หน้ากากเงินนะฮะและด้านหลังก็เป็นปู่ครูท้าวเวสสุวรรณ นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ประติมากรรมที่งดงามอย่างมากๆนะฮะแล้วก็การพุทธาภิเษกเนี่ยเป็นการพุทธาภิเษกที่เป็นกรณีพิเศษฮะ <laughs> คำว่าเป็นกรณีพิเศษหมายถึงว่า หมายถึงว่า สมเด็จพ่อนะฮะสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะมากมายหลายๆพระองค์นะฮะ ซึ่งท่านมาพุทธาภิเษกให้ในครั้งนี้นะฮะท่านสงเคราะห์ให้เป็นกรณีพิเศษนะฮะให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย เข้ากับกาลเวลานะฮะในยุคนี้สมัยนี้นะฮะ <laughs> นั่นก็คือ ยุคข้าวยากหมากแพงนะฮะดังนั้น พระเครื่องรุ่นนี้นะฮะเหรียญหลวงปู่หลิวนะฮะขี่เต่านะฮะรุ่นชนะจนนะฮะด้านหลังปู่ครูท้าวเวสสุวรรณจึงสมเด็จพ่อจึงจะ ช่วยในเรื่องของความคล่องตัวนะเกี่ยวกับการดำรงทรงชีวิตนะฮะก็คือการทำมาหากินนั่นแหละเป็นกรณีพิเศษนะฮะ ดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ อยากจะได้ นะฮะ อยากจะได้ไว้สักการะบูชาก็สามารถอะไรมาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมโอ้โหเหรียญ เหรียญนั้นซีนไว้อย่างดีครับนี่ฮะเหรียญนั้นซีนไว้อย่างดีครับผม พ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้จะแกะให้ดูได้ยังไงฮะแกะให้ดูไม่ได้ฮะแต่ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะ ได้อยากจะชมรูปนะฮะ มีใจจะชมรูปก็ <laughs> แอดไลน์มาสอบถามได้ฮะ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะฮะตัวภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผม เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผม เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเหรียญหลวงปู่หลิวนะฮะขี่พญาเต่ามังกรรุ่นชนะจนหลังปู่ครูท้าวเวสสุวรรณเนี่ย วันที่พุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมท่านได้เล่าให้แก่ญาติโยมพุทธบริษัทเพื่อเป็น เครื่องศรัทธาว่า เหรียญรุ่นนี้นี่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มาพุทธาภิเษกให้มากเป็นกรณีพิเศษฮะ แล้วก็ท่านให้พุทธาภิเษก แบบช่วยในเรื่องของยุคปัจจุบันนี้ให้เข้ากับทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ครบทุกรสทุกชาตินะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความคล่องตัว ในการทำมาหากินนะฮะในการดำรงส่งชีวิตต่างๆนะฮะแล้วการพุทธาภิเษกเนี่ย ปกติเนี่ย สมเด็จพ่อจะจะบอกให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านภาวนาฮะภาวนาพระคาถาต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วแต่สมเด็จพ่อท่านจะสั่งฮะแล้วก็สมเด็จพ่อจะเป็นผู้พุทธาภิเษกให้ นะครับวิธีพุทธาภิเษกขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะฮะแต่รุ่นนี้สมเด็จพ่อมากมายหลายพระองค์ มากๆนะฮะท่านมาพุทธาภิเษกให้ก็ เหมือนเดิมฮะก็คือท่านจะไปประทับ ฮะประทับบนเหนือปรำพิธีนะฮะแล้วท่านก็จะเปล่ง พุทธรัศมีพุทธรังสีนะเป็นแสงสีขาวนวลสว่างไสวรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลฮะมาคลุมที่วัตถุมงคล แล้วแสงอานุภาพของคุณพระพุทธานุภาพนั้นก็แผ่ซาบซ่านไปในทั่วทุกอนูของผิวนะฮะในทั่วทุกอนูของผิวพระนะฮะเพื่อให้เกิด ความขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดประกาศสิทธิเมนะฮะให้แก่ผู้ใช้นะฮะอานุภาพไม่มีประมาณฮะในวันพุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านบอกว่า สมเด็จพ่อท่านสั่งให้ภาวนา พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณคืออิติปิโสสามห้องเนี่ยนะฮะ ทั้งหมดเก้าจบ นะฮะแล้วก็ให้ท่องหลังจากนั้นก็คือให้ท่องพระคาถาเงินล้านสูตรพิเศษนะฮะ ต้องพระคาถาเงินล้านสูตรพิเศษก็สูตรไหนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านไม่ได้บอกนะ อาจจะเป็นถอยหลังกลับนะหรืออาจจะเป็นหัวใจพระคาถาเงินล้านหรืออะไรก็แล้วแต่สมเด็จพ่อท่านจะสั่งนะฮะตรงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านไม่ได้บอกรายละเอียด แต่ท่านบอกอยู่สิ่งหนึ่งว่าพระรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ เหรียญหลวงปู่หลิวนะประทับนั่งเต่าพญามังกรนะฮะ รุ่นชนะจนหลังปู่ครูท้าวเวสสุวรรณนี้ท่านทำให้เป็นกรณีพิเศษให้เข้ากับยุคกับสมัยยุคนี้นั่นคือให้กับเรื่องของความคล่องตัว มากเป็นกรณีพิเศษนะโดยเฉพาะคล่องตัวความเจริญรุ่งเรืองในการทำมาหากินนั่นแหละนะฮะสำหรับพระท่านจะจะสนับสนุนในด้านนี้นะครับผมส่วนเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องหวยเรื่องอะไรทั้งหลายนั้นส่วนมากพระท่านจะไม่ค่อยสนับสนุนทางนั้นนะฮะแต่ว่า ให้เป็นบุญวาสนาของแต่ละคนไป อาทิตย์พระท่านจะสนับสนุนส่งเสริมจริงๆก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินอาชีพการงานนั่นเองนะฮะจะเจริญรุ่งเรืองนะครับผม โอเคนะฮะ ใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะนี่นะฮะ ไม่สามารถเปิดดูได้เลยฮะเพราะว่าทางวัดซีลอย่างดี ซีลอย่างดีมากๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> ซีลอย่างดีสุดๆนะฮะเลยไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับผมก็ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ฮะที่เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะ M E A D ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผมสวัสดีครับ